Ever since the day that you went away, you went away, you've been sending flowers.
วันนี้ท่านมาเปิดบ้านแม่ขวัญจิต ศรีประจันต์สุดใจยินดี น้องทำอาหารต้องการเลี้ยงพี่กับข้าววันนี้อร่อยถึงใจ เออ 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 เรื่องฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉัน คนเขาเรื่องลือกันหน้าทางเหนือใต้ วันนี้รวมกลุ่มหน้ากันทั้งหนุ่มสาว มีทั้งอาหารหวานข้าว ที่ทำไว้นะไม่ต้องลงขันมากินกันเถิด วันนี้เป็นงานวันเปิดละหนอเปิดบ้านเนี่ย วันนี้เป็นงานวันเปิดละหนอไม่เป็นไร ขอเชิญลิ้มรสนะเข้ามาทดลอง ท่านประธานค่ะเดี๋ยวลองชิมกับข้าวเพชรฆาตนะคะ
อันนี้แหวกวงให้ท่านประธานดูกับข้าวกันนะคะ
ว่าฝีมือของน้องจะเด็ดสักแค่ไหน ผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้าง
นี่แม่แมวดำผัดเผ็ดแมวดำค่ะ
แมวดำของเราเองเลยเรามีฟาร์มแมวดำ
เลี้ยงมาเอง
เรียนเชิญท่านประธานมาชมใกล้ๆก็ได้นะครับ
แต่ผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้างทั้งแกงจืดเนื้อข่างนักกันกับกอไผ่
นี่ไฮไลท์ไฮไลท์
ที่ฉูฉี่คางคก
แฮ่
คางคกสั่งมาจากออสเตรเลียนะคะ
ตัวใหญ่มาก
คางคกประเทศไทยไม่ใหญ่เท่านี้น่าฉูฉี่คางคกอีกทั้งจิ้งจกปิ้ง
เดี๋ยว แม่จิ้งจกไหนของแม่
นี่ไง
โอ้เดี๋ยวปิ้งเหมือนหมาล่าเลย ปิ้งเหมือนหมาล่าเลย
เราต้องทำแบบ in trend น่าฉูฉี่คางคกอีกทั้งจิ้งจกปิ้ง อีกทั้งตุ๊กแกเอ่ย
จะตกใจทำไมคะ
กลัวค่ะ อีกทั้งตุ๊กแกผัดขิงนะลิงยัดไส้ ลูกปืนแกงส้ม
อะไรลูกปืนแม่
มันอยู่ในเนี้ย เออ ลูกปืนแกงส้ม รสกลมกล่อมนะเกาเหลาลูกบอม เดี๋ยวเขาหาว่าเราทำกับข้าวไม่เป็นนะใส่หอมหัวใหญ่ค้อนผัดพะแนงค้อน อะค้อนผัดพะแนงชะแลงเปรี้ยวหวานมันจะหนักกว่ากระทะนะเนี่ยกระบองทอดมันหัวขวานชุบไข่เออชุบไข่นะซุปลูกซุปลูกระเบิดใส่ใบบัวบกนะสารมันมีพกนะห่อหมกปืนใหญ่ของหวานก็มีรสดีเด่นนั่นคืออีโต้แช่เย็นนะ นั่นคืออีโต้แช่เย็นนะแซ่บไส้ตะพดหวานกรอบจอบแช่อิ่มอาถ้าไม่เชื่อมาชิม จะติดใจทั้งต้นตาลเชื่อม ต้นตาลอยู่ไหนอีหนู
นู่นหลังบ้าน
ต้นใหญ่ค่ะท่านผู้ชมเอาลงกระทะไม่ได้ ทั้งต้นตาลเชื่อมนะต้นกล้วยฉาบให้แกงบวชอีดาบนะฉันก็ทำได้ มะพร้าวก็ใส่นะกันไปทั้งเปลือกนะกินแล้วตาเหลือพากันหลงไหล เชิญตามสบายหายห่วงเชิญตามสบายหายห่วงกินแล้วโชดช่วงกันทุกราย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมนายพีรพงศ์บุญสิทธิ์ พิธีกรภาคสนาม รายการ ทีช ทอล์ค ทัวร์ สเตชัน โดยทีมข่าวการศึกษาหนังสือพิมพ์ Dailynews เป็นรายการที่จะพาไปเสิร์ฟความรู้ควบคู่ความสนุกสนานทุกมุมการศึกษา ผ่านช่องทาง YouTube Dailynews Live-TH ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้พวกเรามาเยือนบ้านคุณแม่เกลียวเศรษฐกิจ หรือคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันต์ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้าน อีแซว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้บ้านศิลปินแห่งชาติ เราไปคุยกับคุณแม่กันเลยครับ
คำว่าเพลงอีเซลเนี่ยเกิดจากสุพรรณจริงๆแม่เลยพอรู้เรื่องนี้แล้วก็จำเป็นที่จะต้อง ประคองไว้เลยมันเป็นสมบัติของคนสุพรรณและก็ เพลงพื้นเมืองในภาคกลางเขาช่วยกันแต่งตั้งทำนองตั้งทำนองตอนแรกแม่บัวผันแกร้องให้ฟังว่าร้องช้าทีละ บรรทัดน่ะบรรทัดหนึ่งก็หมายถึงว่าประโยคหนึ่งอะไรเงี้ยจบแล้วก็คนน้นขึ้นคนนี้ขึ้นแต่ตอนหลังตอนหลังมาเนี่ยก็เขาก็ว่าครูสวัยพ่อสวัยฉันเนี่ยเขาแต่ง ออกไปเรื่อยๆแล้วก็ครูรุ่นโน้นน่ะถ้าอยู่ตอนนี้ก็เป็นร้อยปีเนาะ เขาก็จะแต่งเรื่องอย่างกับประวัติของ อนุสรณ์ดอนเจดีย์แล้วบางทีก็ลึกลงไป เป็นประวัติต่างๆประวัติเสือฝ้ายเสือดำอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้อันอื่นๆเนี่ยก็มาทั่วๆไปเหมือนเพลงฉ่อยเนี่ยกรุงเทพก็มีราชบุรีเพชรบุรีอะไรนครสวรรค์อะไรมี ฉะนั้น ไม่ค่อยห่วงเพราะมันยังมีทั่วแต่เพลงอีแซวมันได้เฉพาะตรงนี้แต่ว่าคนที่มาร่วมกันสร้างเนี่ยแม่ก็ไม่รู้จักจะรู้จักแต่ครูเราสองสามคนแล้วเขาบอกว่าร้องคนละบรรทัดเช่นว่ามาเถิดกระไรแม่มาเอิงเอ้ยมันคล้ายกับไอ้เพลงเย่ยนะ แล้วสาวน้อยแม่จะช้า จะช้ารำไรแล้วผู้หญิงก็จะร้องตอบใครเนอแล้วใครแน่ ใครมาเรียกหาแม่จะทำไมเขาก็ร้องกันไปอย่างเนี้ยแต่ยุคก่อนถึงแม่นะ เขาก็มาเป็นประวัติเป็นเรื่องราวยาวแล้วทำนองก็กระชับลงมาแล้วทีนี้ อ่ามันก็ต้องต่อย้อนไปถึงเอกชัยนิดหนึ่ง ป่าวังเต๊ะเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับเรือบริษัทเรือแดงเรือเขียวเขาเป็นอินเจเนียร์อะไรนั่นน่ะ เขาว่าพองานของวัดป่าเลไลแกจะลาเจ็ดวันสิบวันให้คนอื่นเพราะแกจะต้องไปเฝ้าชาวเพลงและแกก็มาร้องว่าได้ยินว่ามาเถิดหน้ากระไรแม่มาอะไรเนี่ยแล้วแกก็เอาไปสอนกับ พวกแม่ประยูนพวกอะไรลูกศิษย์แล้วแกบอกว่ากูสอนเงี้ยมันก็ไม่ร้องมันก็ไปร้องมาเถิดหน้ากระไรแม่มาอะไรอะไรเงี้ยแกเลยบอกว่ากูก็เลยเลิกมันไม่เอาแต่มันก็กลายเป็นเพลงที่เอกชัยเขาเอาไปร้องแต่ถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดแต่มันค่อยๆมาเรื่อยๆแต่ทีนี้แม่เนี่ยก็มาเกิด ความรักความรู้ในตรงนี้มันอาจจะบรรพชนเราจะอะไรแต่เตี่ยแม่ของฉันไม่เป็นอะไรเลยนะ ก็นึกห่วงแล้วก็พอต้องสอนเนี่ยต้องสอนแม่ก็อยากจะบอกกับลูกๆไปว่านี่สมบัติของปู่ย่าตาทวดเรานะเขาสร้างไว้ที่วัดป่าเลไลแล้วแม่ก็เลยในทำนองปัจจุบันนะหมายถึงมันกลับกลายมาหลายทำนองแล้วทำนองปัจจุบันแม่ก็แต่งเนื้อไว้ให้เด็กร้องถ้าเด็กท่องได้แล้วเขาก็จะรู้เลยว่าเพลงนี้มันเกิดไงเดี๋ยวร้องให้ฟังบทเดียวนะเพราะว่ายาวๆเดี๋ยวเป็นลม แล้วการเกริ่นเสียงอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องยากฉะนั้นลูกๆร้องได้ก็ไม่ค่อยเหมือนนะ เออ เออเออ เออเออเออ บรรจงจีบสิบนิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่เอ้ยแล้วคู่ต้องรับสามคำท้ายเออเอ้ยแล้วทั้งคู่เชิญรับฟังกระทู้เอ่ยแล้วเพลงไทย เออเออเอยแล้วเพลงไทยเชิญสดับรับรสกลอนสดเพลงอีแซวฝากลำนำตามแนวเพลงอีแซวยุคใหม่เพลงอีแซวยุคใหม่ผิดกับสมัยโบราณถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนับวันจะสูญหายถ้าขาดผู้ส่งเสริมเพลงไทยเดิมคงสูญเอ่ยถ้าพ่อแม่เกื้อกูลลูกก็อุ่นหัวใจ มันใช้ประมาณสี่นาทีเพราะมันจะบอกรายละเอียดไว้เพราะว่า มันมายังไงตรงนี้แล้วควรที่เราจะรักษาต่อไปก็เหมือนว่าฝากไว้ในเวลาสั้นๆ
บ้างไหมคะว่ามันจะหายไปหรือว่ายังไงเพราะว่าเห็นบอกว่าร้อยคนนี่ได้สักสิบคนที่มาเรียน
การจะหายไปขาดเลยเนี่ยน่าจะไม่ใช่อะนะไม่ถึงกับขาดเออแม่บัวผันแกเล่าอ่ะมันขาดไปหลายๆรอบแล้ว แล้วมารอบหลังที่เขาหัดแม่เนี่ยเขาบอกว่าถ้ารุ่นแม่เนี่ยเขาหัดแล้วมันไม่ดีขึ้นอ่ะเขาก็จะหยุดเลยมันก็จะต้องด้วนตรงนั้นเพราะอายุแม่บัวผันตอนที่สอนแม่แกก็จะหกสิบและแม่ก็สิบห้า ฉะนั้น มันก็เหมือนหายไปช่วงแต่มันก็วูบขึ้นมาแล้วหลายๆคนคนเก่าๆเขาก็เล่างั้นมันอาจจะเป็นด้วยเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะหายไปงานน้อยงานน้อยก็บางคนก็พาลูกพาหลานไปอยู่ที่อื่นจึงไปมีเพลงอยู่กำแพงเพชรก็มีนะเพลงอีเซลแต่เราไม่รู้จักแต่เขาบอกเขาอยู่บางปะมาไปเจอกันก็แสดงว่าคืออยู่แล้วมันทำมาหากินลำบากก็ไปแต่ที่เขาก็ไปเกิดวงเล็กๆของเขานะไว้เล่นตรุษสงกรานต์หรือกฐินพระป่าก็ก็ถือว่าอืม ก็ ถึงว่าศูนย์น่าจะไม่ศูนย์ว่ามันเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะเพราะอย่างน้อยนาฏศิลป์สุพรรณเขาก็ต้องถือของเขาไว้อีสานเขาก็มีของเขาใต้ก็มีของเขาฉะนั้นคิดว่าไม่ศูนย์แต่ว่าจะมาชนอย่างกับรุ่นของแม่เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เพราะครูก็ต้องสร้างเรื่องให้เด็กร้องตามยุคตามสมัยแต่มีนะลูกมาเองโดยที่มาจากบุรีรัมย์มามาคนเดียวอย่างเงี้ยผ้าถุงผืนหนึ่ง มาให้อยากร้อง ก็เขาก็เอาได้นะแล้วแม่ก็อนุญาตว่า เอออัดไปให้ในโทรศัพท์แล้วเองอยากรู้อะไรตรงไหนโทรมาพอแม่ว่างแม่ก็จะบอกไปสอนทางโทรศัพท์จ้ะสอนออนไลน์คืออยากให้เขาได้ไงแล้วพอเขาสบายใจเนี่ยเขามีความกล้าเขาไม่กลัวแล้วเขาก็จะ ขยันแต่บางคนเด็กมาแล้วกลัวมองครูพอครูมองก็อ้าปากพอครูไม่มอง คืออย่างนั้นน่ะไม่เป็นหรอกมันเหมือนถูกบังคับ อารมณ์ ตรงนี้มันไม่ใช่อารมณ์ในตาราง ต้องให้มันเบิกบาน มันเบิกบานแล้วมันจะได้ไปเอง
สวัสดี
สวัสดีครับ
ผมนายพีรพงศ์บุญสิทธิ์ครับ
ผมนายจิรพงษ์ตามสมัยครับผม
อ้าววันนี้ก็
ครับ เป็นงาน เปิดบ้านศิลปินแห่งชาติครับผมครับ
ครับผม
เดี๋ยวแนะนำตัวเป็นเพลงพื้นบ้านดีกว่า
ได้ครับ
เป็นเพลงพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณ
ใช่
เป็นเพลงอีแซว
ใช่ครับผม
เอาเลยนะ
อ่ะคุณเริ่มก่อนเลย
เออ กาบบาทวันทาละขอสมาพ่อแม่เอิงเอ
เออ
ย
แล้วพ่อแม
และพ่อแม่
่
ว่าทุกท่านที่แลว่านุ่งเหลืองห่มลาย
เออ แล้วห่มลาย
สวัสดีท่านผู้ดูอยากจะฟังแล้วว่าเพลงดีมากันที่นี่ไม่ว่าในต่อในระบทก้อนย้อนยอกได้โปรดบอกฉบับไม่ถูกลอยตำรับว่าอย่าว่าเพอภัยละไก่อ่อนซ้อนคันละเสียงไม่หวานวังเวงละเสียงไม่เพาะทางเพลงละอาจจะมีเพอภัยผมเป็นเพลงบ้านดอนอยู่ถิ่นธุรการดานแล้วหัวสมองเดือดานยังเอาดีไม่ได้ฝากพอเพลงตัวน้อยและลอยเสียงเอ
เออ
ยแล้วลอยเสียงและขอฝากสำเนียงไว้ในกล่องดวงใจ
แล้วลอยเสียง
เอ
เออ
ยแล้วดวงใจ
เออสิโรราบกราบการว่ามือประสานเนื้อเสียนเออ
เอ ยแล้วเนื้อเสียน
ตัวผมนี่จำนงเนียนทั้งพี่น้องนานายเออ
เอ ยแล้วนานา
ว่าผมนี่ชื่อสดาว่าฝีมือผมยังเด็กๆว่าเป็นพ่อเพลงตัวเล็กนี่ยังไม่มีลวดลายไม่ปราดเปรื่องเรื่องเพลงไปเหมือนนักเลงหน้าผาดยังไม่มีความสามารถในการออกละมือไม้ถ้าผิดพลาดพังไปต้องขออภัยไว้ด้วย
เอิงเอยแล้วไว้ด้วย
ครับขอผู้ดูจงช่วยเมตตาลูกชายเออ
เอ ยแล้วลูกชาย
ครับผมนี่ก็เล็กๆน้อยๆ
น้อยครับผมครับ สำหรับตัวผมนะครับเริ่มฝึกเพลงพื้นบ้านตอนอายุแปดขวบครับผม
โอ้
เรียนที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพรหมวงศารามครับโดยมีครูสามารถประสงค์สุขครับเป็นลูกศิษย์คุณแม่ขวัญจิตได้เข้าสอนแล้วพวกผมก็ฝึกฝนฝึกฝนกันมาเรื่อยๆโดยแบบไปร้องตามงานอีเวนต์ตามช่วยงานแม่แบบนี้ครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ครับเรียนอยู่ชั้นปวชหนึ่งครับผม
ผมนะครับก็ เป็นญาติกับพี่สามารถประสงค์สุขนะครับ ก็ทีแรกผมก็ไม่สนใจเรื่องพวกนี้แล้วครับ แต่พอร้องได้ ผมก็ฮึมฮัมฮึมฮัมผมไปบนบ้าน เวลาผมดูอะไรพวกนี้ใน YouTube นะครับผม แต่อยู่มาวันหนึ่งผมก็อยากไปเรียนที่วัด ก็ไปที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพรหมวงศารามครับ โดยการชักชวนของพี่สามารถประสงค์สุขครับ
ครับผม
ก็ผมก็ไปเข้าเรียนเพลงพื้นบ้านครับ พี่เขาก็สอนให้
ครับ
จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอ่ะเป็นเพลงพื้นบ้าน ผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่พอมาเรียนที่วัดก็เกิดรู้สึกชอบนะครับผม
ครับ
เพราะว่ามันมีการร้องมีหลายเพลงอะครับผมใช่
ออกท่าลำกิริยาครับผมครับผม
เพราะด้วยครับ ผมก็เลยชอบ
แล้วพวกเราก็ได้มาฝึกฝนเข้าค่ายเพาะกล้า
พันเก่ง
เพาะกล้าเพาะกล้าพันเก่งพวกเราเข้ารุ่นที่หกครับผม
เพลงพื้นบ้าน ครับจัดโดย
ก็มาฝึกฝน
กระทรวงวัฒนธรรมครับ
ครับผมโดยมีแม่ขวัญจิตกับ แม่บัวผันสุพรรณยศของเราครับได้ฝึกฝนพวกเรามาครับผมสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่นะครับสนใจสามารถมาฝึกฝนได้ที่บ้านแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ครับผมจัด เข้าไปดูในเพจสมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางได้นะครับผม
ครับผมหรือติดตามช่อง YouTube คนไทยหัวใจลูกทุ่งของเราจะมีเผยแพร่คลิปต่างๆเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านทุกชนิดเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือเกี่ยวข้าวลำตัดครับผม
มีครบหมดทุกอย่างเลยครับ
ครับผม เชิญชวนเลยนะครับเพลงพื้นบ้านเราไม่ยากครับอยู่ที่ใจเราถ้าเกิดใจเราว่าง่ายทุกอย่างก็จะง่ายครับ
ใช่ครับ
เรื่องทำนองก็ไม่มีอะไรยากครับเราต้องลองมาฝึกฝนครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ได้รับเกร็ดความรู้ดีๆกันไป ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อยากรู้ดูที่นี่ ทีชทอล์ค ทัวร์ สเตชัน ผ่านทางช่อง YouTube Dailynews Live-TH ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยทีมข่าวการศึกษาหนังสือพิมพ์ Dailynews ครับ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.